พุทธองค์ท่านบอกว่าความรู้ของท่านเนี่ยนะครับ มีไว้เพื่อให้มนุษย์เนี่ยสำรวจตรวจสอบตนเอง รู้จักตนเองจนถึงที่สุด รู้จักในขั้นพื้นฐานก็คือรู้จักกิเลสของตนเอง ว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่มีข้ออะไรบ้างที่ไม่ดี อย่าไปปกปิดนะครับ สมมุติว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัว ให้เราเห็นว่านี่คือเห็นแก่ตัว ถ้าเราเป็นคนขี้เหนียว ให้เห็นว่านี่คือขี้เหนียว ถ้าเราเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น ให้เห็นว่าเนี่ยฉันเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น ถ้าเราเป็นคนขี้โกรธขี้โมโห ให้เห็นครับ เห็นเนี่ยคือข้อแรก เห็นเนี่ยคือคุณธรรมอะไรครับ ที่เรายอมรับกับตนเองว่าเราเป็นเช่นนี้ เคยได้ยินคำว่าฮิริโอตปะไหมครับ ฮิริโอตปะคือความละอายใจต่อบาป อันเนี้ยคือคุณธรรมพื้นฐานที่จะนำไปสู่คุณธรรมต่อๆไป เราคิดว่าถ้าเราเป็นคนขี้โมโห แต่เราไม่ยอมรับว่าเราขี้โมโห ความเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นไหมครับ เราเคยทะเลาะกับใครสักคนไหม ที่เขาบอกว่าผมไม่ได้โมโห ผมไม่ได้โมโห ผมพูดดีๆ คุณเคยเห็นไหม แต่เราก็รู้ว่าเขาโมโหอยู่ นึกออกไหมครับ เราก็รู้ว่าเขาโมโหอยู่ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้โมโห เนี่ยแปลว่าไม่มีหิริโอตปะ ไม่เห็นนะครับ เมื่อเราไม่เห็นเนี่ยความเลวเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น กิเลสเรามันจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราเห็นถึงเราจะยุติมันไม่ได้โดยทันทีนะครับ แต่กิเลสมันจะไม่โตขึ้น อย่างมากมันมีแค่ไหนมันเท่าเดิม มันไม่ขยายใหญ่ขึ้นมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่เห็นเราไม่ยอมรับ นี่มันขยายใหญ่นะครับ สำหรับคนอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป หรือ หกสิบ ปีขึ้นไป สิ่งนี้คือภารกิจที่เร่งด่วน การที่เรารู้ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดในชีวิตของเรา กิเลสตัวไหนที่มันไม่ดีในจิตใจเราเนี่ย แค่รู้ยังไม่พอนะครับ รู้แล้วต้องเผื่อเวลาสำหรับการสะสางด้วย คำถามก็คือเราคิดว่าการที่เรามีกิเลสแล้วเราจะสะสางกิเลสของเรา ตัวที่ร้ายที่สุดนี่เราคิดว่ามันเป็นงานใหญ่ไหม เป็นงานยากไหม เป็นงานยากไหมครับ สมมติว่าคุณเป็นคนขี้โมโห แล้วคุณจะชำระสะสางความขี้โมโหของตนเองเนี่ย คุณคิดว่าเป็นงานยากไหม ยากนะครับ ยากที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ช้า เราจะมีเวลาขูดเกลาตนเองช้า ถ้าเรารู้เร็ว เราก็ได้ขูดเกลาตนเองเร็ว ทำจิตให้มันสว่างขึ้น มากขึ้นเร็วๆ